เฮ้ย
หนูจำอะไรลูก
ผมอยากทำให้มันดูแปลกผมใส่ไมค์ลงไปได้ปะ
ได้ แต่หนูจะไม่ได้ยินเสียงในช่วงนี้นะคะ
อ่ะไม่เป็นไรดิ
หนูจะเป็นเงียบๆคนเดียวนะคะคนดี
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ
เอออันนี้
อ เราเปิดอ่ะค่ะเราเปิดเลย
ตากล้องหูแตก
ถ้างั้นเราเปิดเลยว่าอย่างแรกคืออะไร เฮ้ย
บ้านะ
เฮ้ย
ทำไมมีไม้อ่ะ
อยู่ได้ แล้วเปิดค้างไว้ด้วยนะ แบตไม่หมดเหรอ
คือไม่รู้
แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
คือไม่รู้ว่าพี่จะเปิดกระเป๋า
อ๋อ
ก็เลยจะขโมยไมค์แล้วใส่ไว้ในกระเป๋า
เอาไว้เลยเหรอเอาไว้เลยนะ
แต่พีพิกเกินอย่างนี้จะขโมยไม้ฉัน
เฮ้ยรู้ รู้หมดเลยว่าผมเป็นโจร
เออ
อันนี้เป็นแหวนที่แฟนคลับให้พี่ๆในค่ายชอบไปทำบุญเราก็จะเอาเงินเนี้ยหยอดเพราะว่าจะ
แฟนคลับให้
เฮ้ย
ได้ทำบุญกับแฟนคลับ
เออชอบ
หรอโอ้ยเป็นความคิดที่ดีนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
แล้วมีเหรียญห้าเหรียญสิบหนูเอาไป
อันนี้
อันนี้
ทำอะไรลูก
บี ทีเอสคือคนนี้ชื่อ
ทำไม
อาจ
ว่าฮิปโป
ทำไม
จะง่วงอาจจะง่วง
มรคนนี้ชื่อฮิปโปมรกต
อาจจะง่วง
ฮิปโปมรกต
ต้องรู้จักปะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อไก่กระดาษ
ไก่กระดาษ เธออยากดูฮิปโปมรกตกับไก่กระดาษหรือเปล่า
อินเสิร์ตครับ
อันนี้คือฮิปโปมรกต
ใช
เออ
หร่อ ฮิปโปมรกตคือเป็น
เป็นชื่อรายชื่อนักเรียนเรียนดี
อ่า
ของโรงเรียนปูอัดบัวหิมะวิทยา